วันนี้เตรียมทริป ไป ท่าตอนชัยปราการนะครับวันนี้ เยอะแยะ ไปกันหลายคนนะครับ วันนี้ทิ้งหัวโขนไว้ที่บ้านนะครับ อันนี้ผู้กองเรา นะครับ ที่ดอนชัยงามเมืองนะครับ มีน้องๆสาวๆมีรุ่นน้องไปด้วยหลายๆคน นะครับ นี่รถบริการเรา นะครับ มีธงมีสัญลักษณ์เรียบร้อยนะครับ มีไม่ต่ำกว่าสามสิบคันครับวันนี้ เดี๋ยวจะลองคร่าวๆมีตัวเล็กแสดงมาด้วยสวัสดีค่ะ ยูกิ ยูกิเคยหัวคำ มีผอก็มาพ่อหลวงก็มาผู้ช่วยก็มาหลายๆท่านนะครับ เยี่ยมครับ
เสื้อนี่แหมอ
นี่ครับ
เหลือหลายอยู่
จะไป ทางไม่สวย ทะลุบ่อน้ำมัน ชัยปราการ แล้วก็กลับมาท่าตอนนะฮะแวะเที่ยวเรื่อยๆนะครับมีเที่ยวเที่ยวหลายๆที่นะครับ ครับ
ผู้กล้าผู้กองคุณ
คลิปแรกแค่นี้ก่อนนะครับ